คำชะโนดศักดิ์สิทธิ์ที่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แหล่ง
สวัสดีครับ วันนี้สองเสือออนทัวร์พามาชมคำชะโนดแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านของสองเสือเองนะครับ ตื่นปุ๊บเที่ยวปั๊บตื่นปั๊บเที่ยวปุ๊บเราก็จะพากันไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะคะเข้าไปก็จะเป็นทางเดินครับ
นี่
ทางเดินก็จะเป็นตัวพญานาคสองตนนะคะ ยาวตั้งแต่ทางเข้าจนถึง ศาลาที่เราต่างเคารพนับถือแล้วก็มาไหว้กันข้างในนะครับนี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดยาวหยุดต่อเนื่องสี่วัน ผู้คนก็ได้เข้ามากันเยอะมากนะคะผู้คนล้นหลามจะถ่ายบรรยากาศภายในให้ชม ก็จะดูร่มรื่นข้างในไม่ร้อนนะครับ คนเยอะแต่ว่าไม่ร้อน ข้างในก็จะมีคนที่กล่าวคำบูชานะคะ เราจะพูดตามแล้วเขาก็จะมีแนะนำว่าให้ทำยังไงบ้างให้พูดยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นพานบายสีที่นักท่องเที่ยวนำมากราบไหว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เราจะพากันเอาเหรียญมาตั้งดูว่าเราจะทำได้ไหม Gunner กับสไนเปอร์แล้วก็คุณยายก็พากันตั้งเหรียญสนุกสนานกันใหญ่เลย
นี่
ใครทำได้ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง น้องสไนเปอร์ตั้งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เราตัก อันนี้เราก็กรอกกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านด้วย เสร็จแล้วจริง ๆ แล้วข้างในมีเยอะมาก แต่ว่า เนื่องจากว่าวันนี้คนเยอะมากเราก็เลยจะกลับกันเลย อันนี้ก็จะเป็นทางออก อันนี้พยายามถ่ายไม่ให้เห็นผู้คน ที่จริงแล้ววันนี้คนเยอะมาก จริงๆตลอดทางก็จะผู้คนแบบเต็มเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของตลาดซื้อขายของฝากแล้วก็จะมาซื้อซื้อเสื้อซื้อของกินกันในนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน วันหลังสองเสือออนทัวร์จะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ